มั่นใจนะสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณนะคะโฆษณาเราไปถ่ายรูปร่วมกัน น้อยโครงการ เอาค่ะหนึ่ง เอาล่ะเมนูที่หนึ่งนะคะเราจะทำปอเปี๊ยะทรงเครื่องกัน นี่ปอเปี๊ยะทรงเครื่องของเราเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลยข้างหน้าของเราเนี่ยจะมี ingredients นี่ก่อนที่เราจะทำอะไรเลยเนี่ย เราจะหยิบน้ำแกงแดงมากล่องใหญ่ เขย่าก่อน แล้วก็เราก็จะนำหมูสับกับกุ้งสับเทใส่ลงไปในชามสีขาวข้างหน้าแล้วเอาน้ำแกงเนี่ยหยอดลงไปคนก่อน เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้น แป้งปอเปี๊ยะแป้งที่ใกล้เคียงกับโรตีสายไหมอะคล้ายๆอะอย่าล้นนะคะอย่าใส่เยอะเพราะเดี๋ยวมันแตกแล้วเดี๋ยวมันไม่สุก ไข่ที่ตีเอาไว้บทของการเป็นกาวนะคะ คั่วกลิ้งเป็นอาหารใต้ทานแล้วแบบว่าจะเผ็ดมากรสจะเข้มเข้มเผ็ดนะคะคั่วกลิ้งส่วนใหญ่จะใช้เนื้อก็ได้หมูก็ได้ไก่ก็ได้กุ้งก็ได้ปลาก็ได้ได้กลิ้งหมดเลย วิธีการของเราเนี่ยเราจะนำเอาน้ำแกงของเราเนี่ย คลุกกับเนื้อไก่ ก่อนเลยให้มันเข้าละเอียดละเอียดก่อนที่จะลงไปผัด ใส่มะพร้าว คั่วคั่วก่อนนะคั่วคั่ว
ลืม Cooking
แล้วหน้าตาออกมาเป็นเหมือนอะไรครับเนี่ย
ผัดกะเพราค่ะกะเพราไก่แต่พี่กับไข่ดาว
เออ
เมนูนี้เป็นเมนู ด่วนสุด แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำแกงส้มเห็ดเข็มทองนะคะ พริกชี้ฟ้าไม่เห็นนะ ตักพอควรผสมกับกุ้งให้มีสีสันสวยงาม เสร็จแล้วนะพอมันเดือดนะเทนี่ลงไปเลยมะพร้าว รอประมาณ3นาทีหรือ4นาที พอชิมว่ามันอันนี้กรุบกรับพอใจ สุดท้ายหยอดเข็มทองเดือดขึ้นเลย เมื่อกระทะร้อนแล้วเราจะเอาไก่นะคั่วนิดนึงเสร็จแล้วค่อยเอาน้ำผัดกะเพราของ Roithai ใส่ คะน้าลงก่อน แล้วค่อยเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นกะเพราแห้งบีบให้แห้งไม่ได้ใส่น้ำที่แช่ไปด้วยนะแล้วก็ค่อยเอากะเพราใส่ทีหลัง เพราะฉะนั้นเมนูง่ายๆทำรวดเร็วอร่อยสร้างสรรค์นั่นคือการ cooking แบบสมัยใหม่คนแม่บ้านสมัยใหม่ต้องใช้ไอเดียไม่งั้นเราก็จะแบบเหนื่อยมากนะคะทีนี้ <laughs> โอเคงั้นต้องตบมือให้กับตัวเองในการ cooking วันนี้
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ก็ยังประทับใจเหมือนเดิม ถ้าเกิดมีครั้งต่อไปก็จะมาอีก
ครั้งแรกค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมาอีกเพราะสนุกดี
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะชอบเพราะว่า คุณครูสอนแบบว่าเป็นกันเองค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเป็นแม่บ้าน
ไม่ทะเลาะกับ ฮะ
ตับหาพ่อบ้านอยู่
อ๋อ
ครับก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็หลังจากมาก็รู้สึกว่าอยากทำอาหารมากขึ้นนะครับ
ค่ะสนุกมากเลยค่ะ ได้รับความรู้แล้วก็วิธีทำอาหารเทคนิควิธีการทำอาหารต่างๆอะค่ะ ได้เรียนรู้เยอะแยะมากเลยค่ะ สนุกมากค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า มันการทำกับข้าวมันไม่ได้ยากเกินไปเกินความสามารถของเราอะค่ะ ก็ได้ความรู้ประสบการณ์ด้วย
ใช่ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือรู้สึกว่า อะไรที่มันอย่างแกงส้มอย่างงี้ใช่วันนี้ได้ทำแกงส้มค่ะ คือรู้สึกว่าแกงส้มจริงๆมันยากมาก คือมันต้องมีเครื่องปรุงอะไรเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้ลองทำแล้วจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันง่ายแล้วมันก็คืออร่อยด้วยประเด็นใช่อร่อย
อร่อย
ของตัวเองอร่อย
ก็ รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ เพราะว่า ทำกับข้าวไม่เป็น <laughs> แต่วันนี้ทำได้หลายอย่างก็รู้สึกว่าจะต้องกลับไปลองทำให้ที่บ้านทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเอาไปอวดพ่อ
ใช่ค่ะ
ใครๆก็ทำอร่อย Roithai
Ampolfood.